ความพิเศษของซีรีส์เราเป็นยังไงบ้าง
ความพิเศษ อ่าเอาพูดก่อนพูดก่อนพูดก่อน
ความพิเศษเหรอครับก็ เอ่อ ส่วนใหญ่ก็ นักแสดงของซีรีส์เราจะเป็นนักแสดงแบบมือใหม่หมดเลย ก็จะได้เห็นถึงความสามารถที่ อ่าทาง production หรือทีมงานที่เขา เขาตั้งใจให้เรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุดเป็นยังไง แล้วก็นอกจากนักแสดงใหม่ก็ยังจะมีนักแสดง รุ่นใหญ่อย่างพี่เอิร์ธกับพี่แอม แล้วก็จะมีป๋าเต็ดด้วยครับ
อืม
ฝากด้วยนะครับ
อ่าแล้วอย่างคู่เราอย่างเงี้ยมันเป็นความแบบ contrast ของคู่เราคือเราเป็นประธานแต่ละหอใช่ไหม
ครับ
หอเราแตกต่างกันยังไงทั้งสองหอค่ะ
หอเอิร์ธเป็นหอกีฬาครับ
ส่วนหอ ของแบงค์นะครับก็จะเป็นหอหน้าตาดีครับ อ่า เขาวัดกันที่หน้าตาหรือว่าศักยภาพ เอาวันไหน
ก็แน่นอนก็ต้องร่างกายอยู่แล้ว
น่า
อันนี้แสดงว่าเราเริ่มจากเป็นคู่กัดก่อนใช่ไหมก่อนที่จะเป็นคู่รัก
ฮ่า
ใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ผมอาจจะรักเขาก่อนแล้วค่อยมากัดก็ได้ครับ
เออ
เฮ้ย
ตั้งรักต้องรอ
ผมอาจจะกัดเขาก่อนแล้วค่อยมารักก็ได้นะครับเฮ้ย
เอ้ยคุณมาพูดตามผมทำไมเนี่ย
เอา
จริงๆแล้วคือเรื่องนี้เราถ่ายทำกันมานานแค่ไหนคะกว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ย
จริงๆ ใช้เวลาการถ่ายทำเพียงแค่
โห
ห้าเดือนมั้งครับ ตั้งแต่
ใช่เหรอห้าเดือนเหรอ
กุมภาถึง กรกฎาครับประมาณนั้น
อืม
แต่ว่าความสนิทสนมของเราสองคนนี่เป็นยังไงบ้างห้าเดือนที่ผ่านมา
ห้าเดือน
โอ้มัน เกินห้าเดือนนะ
ก็คือห้าเดือนอ่ะคือเวลาถ่าย
เออเวลาถ่ายทำ
คือคือเวลาถ่ายทำแต่รู้จักก่อนหน้านั้นคือเป็นถ้าเผื่อนับจนถึงวันนี้ก็คือ
ก่อนหน้านั้น
สองปี
สองปี
โอ้สองปีแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่าฮะและการที่ได้มาแบบว่าแสดงคู่กันคือก่อนหน้านี้ก็คือรู้ว่าจะต้องมาแสดงคู่กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ สองปีอ่ะคือเป็น
เอ่อ อ๋อรู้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 ครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วก็คือ
ก็จะก่อนหน้านั้นก็จะมีแบบการเวิร์กช็อปกันมาตโดยตลอด
อ่าแสดงว่าคือสองปีก็คือเข้าบทกันแบบโอ้โหสบายมากสิใช่ไหมความสนิทสนม
อืม
โอ้โห สบายหรือ อะไรเนี่ย
อยากให้ดู
spoil ก่อนดิก่อนดูอีกสองวันไง
เอา spoil อะไรบ้างครับ
เออ spoil ว่าความสนิทสนมเราเป็นยังไง
ความสนิทสนมเป็นยังไงบ้าง
หมายถึงเอิร์ธแบงค์หรือสงครามอ้ายครับ
เอิร์ธแบงค์
อ๋อเอิร์ธแบงค์ครับ
อ๋อเธอแบงก์ก็ปกติเลย
โอ้ยถ้า ค่อยสบายใจหน่อย
แทบจะ นอนด้วยกันแล้วมั้ง
ครับก็ ก็แทบว่า พูดได้ว่าสนิทใจ
อ่า
สนิทใจมีปรึกษากัน
มีอะไรก็ปรึกษาพี่เขาตลอด ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตบางอย่าง
อืม
แสดงว่ากว่าจะมาถึงวันนี้นี่ความความสนิทของเรานี่คือเต็มที่
ใช่ครับ
เออแฟนๆรอดูความฟินได้เลย
ใช่ครับรอดูได้เลย
อ่าฮะ
ทำไมทำไมคุณเลิกลากขนาดเนี้ย
อะ เลิกลากอะไรผม
ฮะ
ผมก็แค่คิดภาพตามไม่เฉย
โอเค
คาดหวังยังไงบ้างเอ่ยซีรีส์จะ on แล้ว
คาดหวังยังไงบ้าง คาดหวังอยากให้คุณผู้ชมที่แบบยังไม่ได้เปิดใจหรือว่าที่ยังไม่เคยไม่เคยรู้จักพวกเราอยากให้ลองเปิดใจ แล้วก็ลองติดตามพวกเราดู แล้วก็ลองดูซีรีส์ของพวกเราดูก่อนนะครับ
ครับ
ว่าจะเป็นยังไง
ทางเอิร์ธก็แบงค์พูดไปฝั่งนั้นแล้วก็อยากจะให้แบบ
อืม
กลุ่ม แฟนคลับที่เขาอ่านนิยายอยู่แล้วที่เป็นแฟนคลับนิยาย
อืม
ได้มาดูที่ ราชาวิหคที่ได้เป็นซีรีส์จริงๆว่ามันมันจะเป็นยังไง ก็คือเหมือนกับเราอ่านตัวหนังสือแต่วันนี้มันกลับกลายเป็นตัวละครที่มีชีวิตออกมาอยาก
ตัวละครออกมาวิ่งแล้ว
วิ่งแล้วแต่ว่าจริงๆก็คือเป็นนิยายที่ดังอยู่แล้วไงเราแบบกดดันนะที่จะต้องมาแบบเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะต้องมาดูเราแล้วออกมาจากตัวหนังสือแล้ว
โอ้โห จริงจริงๆแล้วกดดันนะครับ เพราะว่าความด้วยความคาดหวังด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าพวกเราก็พยายามทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับแล้วก็ทีมงานด้วยก็เต็มที่มากๆเลยจริงๆ
แล้วพวกเรา
กับเรื่องนี้
เชื่อเชื่อในตัวของทีมงานมากๆว่า
อืม
การเปลี่ยนแปลงหรือว่าการปรับอะไรให้มัน มันดียิ่งขึ้นผมค่อนข้างที่จะเชื่อนะ
เราได้ดูกันมาบ้างบ้างหรือยังคะหรือว่าไปรอดูวันที่สิบสี่
ดูมาบ้างแล้วครับ
ดูมาบ้างครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับที่
ดี
เอ้ย
ดี
ดี
กำลังจะบอกว่าคนข้างๆแสดงเป็นยังไงบ้างเออ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เป็นไงรีวิว
เอ้ย
อ่ะรีวิวรีวิว
ถามถามไม่สุดเหงื่อก็จะแตก
<laughs>
คนข้างๆเหรอครับก็ ก็อย่างที่บอกแหละครับ backdrop มันจะหล่นไม่ใช่อย่างที่บอกก็คือแบงค์เป็นคนที่เข้าคู่ด้วยแล้วเออสบายใจมากๆแทบที่แบบเราไม่ต้องเก่งเลยว่า เอ้ยเราต้องมาคิดก่อนว่าน้องจะสบายใจไหมถ้าเกิดเราเล่นไปอย่างนี้บางทีเราเข้ามาแบบสด มันก็จะเกิด moment บางอย่างอาจจะเกิดการเหวอหรือการผิดคิวที่แบบ
อ่า
อาจจะน่ารัก ในสายตาคนอื่น
อ่า
แล้วก็มาแอบงอนกันแล้วก็ จะเป็น moment ในกองนะครับ คนในกองก็จะรู้ว่าเราสองคน
อุ๊ยแสดงแสดงว่าไม่ใช่แค่หน้าหน้าจอแล้วมั้งต้องมีแบบต้องมีออกเบื้องหลังแล้วมั้ง มันจะมี moment เบื้องหลังขนาดนี้
จะมีเบื้องหลังไหมครับ
เออ
มีมีมีที่สุด
ทีมงานทางทางทีมทีมงานบอกว่าจะ
แล้วพี่แบงค์น่ารักในสายตาพี่เอิร์ธบ้างบ้างไหมคะ
น่ารักครับน่ารัก
ทำไมมันแบบ
แหม
พูดจากใจปะเนี่ย
ดูไม่นี่จังเนาะ
ฮะ
พูดจากใจปะเนี่ย
ไม่ไม่
อ่ะไหนๆก็เราเป็นนักแสดงใหม่เดี๋ยวคิดว่าเสน่ห์ของคู่เรานี่คืออะไรบ้างเอ่ย
เสน่ห์ของคู่เรา อ่าเสน่ห์ของแบงค์ที่ทำให้เอิร์ธเห็นก็คือ ความตั้งใจของในในตัวเขาครับเขาเป็นคน ขยันพยายามตั้งใจคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมตัวก่อนที่จะเล่นคิวต่อไปหรือว่าการเตรียมบทที่ยาก น้องเป็นคนที่แสดงได้ชัดมากว่าน้องมีความพยายามและความขยันมากๆครับ
อวยน้องไม่เบานะอ่ะ
เอ้ยผมไม่อวยถามทีมงานก็ได้
อ่าแบงค์ล่ะคะ
พี่เอิร์ธใช่ไหมครับพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธเป็นคนน่ารักครับน่าน่ารักมากๆแล้วก็เวลามี
พูดดีๆนะเว้ย
อะไรผมพูดดีๆอยู่แล้วเวลามีอะไรครับผมก็จะโทรหาพี่เอิร์ธตลอดหรือว่าเรื่องบทเรื่องอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากก็จะโทรไปหาเลยเพราะว่าขี้เกียจพิมพ์เออส่วนด้านการทำงานนะพี่เอิร์ธเป็นคนที่มีประสบการณ์อยู่แล้วด้วยพี่เขาก็เก่งเก่งเก่งมากๆแล้วก็เขาเรียกได้ไงเรียกได้ว่าเป็น มืออาชีพมืออาชีพ
เฮ้ยอย่า อย่า
คนหนึ่งสำหรับผมได้เลยเพราะ
อย่าพูดอย่างนั้นเลย
ไม่เพราะทำงานด้วยกันไง
เออ
พี่มีประสบการณ์มากกว่าไงเออมากกว่าผมนั่นแหละ
เอ อ
อะไรอย่างงี้เขามีแบบว่าซีนหนักใจไหมแบบฉากเอ็กซ์เอ็กซี่หรืออะไรพวกเนี้ยมีหนักใจอะไรกันไหม
ไม่มีครับ
มีมีอะไร
อ๋อมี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  ซีนหนักใจอะ
อะไร อ๋อ
ซีนหนักใจมันมีครับแต่มันไม่ใช่ซีนแบบ
มี
เอ่อมันต้องมันเรียกว่าเป็น passive ส่วนบุคคลดีกว่าว่าบางคนอาจจะเป็นกลัวงูกลัวตะขาบอะไรเงี้ยแต่ต้องไปเล่นกับสิ่งที่กลัว
อืม
ก็ฝากติดตามด้วยครับเพราะว่า
พูดอะไรเยอะไม่ได้
แบงค์ แบงค์เขาก็มีสิ่งที่กลัวอยู่ก็จะได้เห็นความกลัวของเขา
เหรอ
น่าจะมี spoil แน่นอนคู่นี้
ผมไม่หลุดอยู่แล้ว
เนี่ย หลุดไหมเนี่ย
ไม้เรียวอยู่ข้างๆ
<laughs>
มีไหมเรียวอยู่ข้าง
ครับผมดูดูเขาจ้องผมอยู่เนี่ย
อืม
อ่ะแล้วแบงค์ล่ะมีมีมาซีนหนักใจของเรา
ซีนหนักใจ ซีนหนักใจก็มีครับ มีหลายซีนเลย แต่ก็อยากให้ติดตามกันนะครับเพราะพูดอะไรไม่ได้
ซีรีส์ของเรามีกี่มีกี่ อี พี คะ
<laughs> มีทั้งหมดสิบครับ
สิบครับ
สิบ อี พี ใช่ครับ
แล้วที่จะ spoil นี่คือ อี พี ไหน
เนี่ยจี้อ่ะจี้อ่ะเนี่ยถ้าเกิดเราดูเราเราดูหนึ่งใช่ไหมเราก็จะไม่รู้สองเพราะว่าผมจะบอกให้อย่างนี้เลยแล้วกันนะ
ไม่ได้เลยเนี่ย
ผมผมจะพูดแล้วผมจะพูดแล้ว
จะชกกันไหมเนี่ย
ว่าการตัดต่อไม่ใช่ไม่ใช่การตัดต่อของซีรีส์เรื่องเนี้ยไม่เหมือนซีรีส์ปกติ
อืม
ก็คือถ้าเกิดคุณดูไปปุ๊บอ่าเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ ถ้าเกิดคุณไม่ดูสองคุณจะไม่ปลดล็อกหนึ่งเหมือนการเล่นเกมถ้าเกิดคุณไม่ดูสามคุณจะไม่ปลดล็อกสอง
อืม อืม
ก็คือล่อให้ดูทุก อี พี
ก็คือต้องดูทุก อี พี
บังคับเท่านั้น
แล้วทำไมไม่พูดให้มันง่ายๆว่าต้องดูทุก อี พี อ่ะ
เขาจะไม่เข้าใจไง
อ๋อโอเค
ถ้าสมมติว่ากระพริบตานี่ดูรู้เรื่องไหมคะ
อะไรนะ
แค่กระพริบตาดูเงี้ยรู้เรื่องไหม
จริงๆกระพริบตาได้นะเดี๋ยวตาแห้ง <laughs> ก็ก็ก็กระพริบเร็วๆเร็วๆหน่อยปึ๊บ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 
หรือว่าถ่างถ่างตาไว้อย่างเงี้ย
อ่ะวันที่สิบสี่เนี่ยวันวาเลนไทน์เลย
ครับผม
ครับ
เราจะมีมานัดกันดูไหมคะสองคน
ให้กันดูไหมอ่ะ
นัดดูด้วยกันไหมไม่นัดต้องนัด
เรารู้ไหมอ่ะ
คือคือจริงๆวันที่สิบสี่เอิร์ธกับแบงก์ก็ ด้วยเอ่อส่วนตัวก็มีงานด้วยกันอยู่แล้วตอนเช้าก็หลังจากนั้นก็จะดูกันก่อนว่า
อืม ว่าใครว่างไหม
ช่วงบ่าย ช่วงเย็นช่วงดึก มีเราเราว่างกันตรงกันไหมถ้าเผื่อว่างตรงเราจะ
เดี๋ยวแฟนๆคาดหวังแล้วนะแฟนๆคาดหวังแล้วนะ
คาดหวังจนกดดันแล้วเนี่ย
<laughs>
เอาฝากเลยค่ะฝากคู่เราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนๆหน่อยเนาะ
ครับ
ครับผมก็ฝากอ้ายกับสงครามไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ตอนนี้ตัวละครได้ออกมาใช้ชีวิตแล้วนะครับ <laughs> ยังไงวันที่ สิบสี่ กุมภาก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ซีรีส์เรื่องราชาวิหคครับ
ครับผม
พี่เอิร์ธขอหวานๆเลย
หวานหวานเลยครับ
ก็อะไรอีก หวานๆเลย
น้ำตาลโรยไปเอ่อ
ไม่ใช่น้ำตาล
ก็ฝากด้วยนะครับผมก็ ทีมงานและนักแสดงเต็มที่จริงๆครับกับผลงานชิ้นนี้ชิ้นโบแดงเลยใช้นับ
อืม
เวลาประมาณสองปีกว่าๆกว่าจะได้ไปเรื่องเรื่องนี้เคี่ยวหน้าดูไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทหรือว่า production หรือการเตรียมตัวต่างๆ pre pro post อะไรต่างๆแน่นอนแน่นแน่นอนครับส่วนเรื่องของนักแสดงทุกคนเล่นดีหมดทุกคนจริงๆ
เออ เคมเอง
แต่ถ้าเห็นว่าผมตรงไหนไม่ดีช่วย
คอมเมนต์
อ่า
คอมเมนต์ด่าผมเบาๆ
ใจบางเกิน
ผม
ตอนแรกนึกว่าเอาแรงๆ
ค่อนข้าง sensitive นิดนึงผมเป็นคนแคร์ความรู้สึกคนอื่น
โอเค
ก็แคร์ความรู้สึกผมด้วยนะครับ
โอ้
Welcome to Star Society.